สวัสดีครับ บริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องพิมพ์ยี่ห้อ Sparco ที โฟร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ที โฟร์ Plus นะครับ โอเค ก็จะมาแนะนำการใช้งานในรูปแบบของการเชื่อมต่อตัวเครื่องชั่งนะครับ จากคลิปที่ลูกค้าเคยดูนะครับ จะเป็นการเลือกโหมดสินค้านะครับ กดเลือกแล้วก็ปริ้นนะครับ อันนั้นจะเหมาะกับกรณีที่สินค้าลูกค้ามีจำนวนน้อยนะครับ สิบ รายการ ห้า รายการนี้ครับ เป็นต้นนะครับ แต่กรณีที่ลูกค้ามีสินค้าเกิน สิบ รายการนะครับ ถึงขั้น ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย รายการเมื่อไหร่นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการเชื่อมต่อด้วยเครื่องสแกนเนอร์นะครับ แล้วก็สแกนบาร์โค้ดของตัวสินค้านะครับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ให้ตัวเครื่องครับค้นหาสินค้าให้เราอัตโนมัตินะครับ ก่อนที่เราจะวางชั่งนะครับ โอเค ก่อนกรณีนี้นะครับ ลูกค้าต้องดูลูกค้าด้วยว่าลูกค้ามีสินค้าที่ลูกค้าจำหน่ายนะครับ มีบาร์โค้ดอยู่แล้วไหม แต่ถ้ายังไม่มีนะครับ เราก็สามารถนี่ปริ้นออกมาเก็บไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยววันนี้เราจะชั่งอะไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเมนูของไก่นะครับ ก็จะมีเป็นบาร์โค้ดกับชื่อนะครับ เป็นแบบนี้เลย บาร์โค้ดใครชื่อใครครับ แยกกันไปเลยนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ลูกค้าควรจะมีเป็น Excel นะครับ เป็นข้อมูลฐานข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ว่าสินค้าลูกค้ามีกี่รายการนะครับ โอเค เริ่มต้นที่การใช้งานนะครับ โอเค ให้เรานำเครื่องตัวสแกนเนอร์นะครับ อันนี้จะเป็นสแกนเนอร์เป็นรุ่น Nita สองพัน เอส นะครับ เป็นแบบมีสายนะครับ เป็น วัน ดี Barcode นะครับ โอเค เชื่อมต่อที่ด้านหลังตัวเครื่องปริ้นในลักษณะแบบนี้เลย มีพอร์ต ยู เอส บี สำหรับเชื่อมอยู่ด้านหลังนะครับ พอร์ตนี้ก็สามารถเชื่อมทั้งได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็เป็นสแกนเนอร์แบบนี้นะครับ ส่วนพอร์ตนี้เป็นพอร์ตเรียกว่า serial นะครับ หรือว่า อาร์ เอส สองสอง นะครับสำหรับลิงก์น้ำหนักจากเครื่องชั่งให้ส่งมายังเครื่องปริ้นนะครับ เพื่อปริ้นเป็นสติกเกอร์ออกมานะครับ อันนี้เป็นไฟเข้าจ่ายที่เครื่องปริ้นนะครับ อันนี้เราไม่ต้องต่อคอมนะครับ ใช้งานรูปแบบ standalone โอเค มาดูที่หน้าจอตัวเครื่องครับ เปิดเครื่องมาหน้าจอตัวเครื่องจะบอกคำว่าพร้อมในลักษณะแบบนี้นะครับ กดเมนูเครื่องหนึ่งครั้งครับ กดปุ่ม cancel ครับ เลื่อนไปหาคำว่าแบบฟอร์มครับ แบบฟอร์มตัวนี้คือแบบฟอร์มที่เราอัดฐานข้อมูลไว้ในตัวเครื่องปริ้นนะครับ สมมติลูกค้ามี หกสิบ รายการ ข้อมูลในเครื่องปริ้นก็จะรู้ว่าสินค้ารายการมี หกสิบ รายการในในเครื่องนี้นะครับ โอเค กดปุ่ม feed เข้าไป กดเรียกใช้ฟอร์มครับให้เราค้างไว้ที่หน้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนมันจะบอกว่าให้เราเรียกใช้ฟอร์ม เวลาที่เราเชื่อมต่อสแกนเนอร์นะครับ เราก็ปริ้นบาร์โค้ดสินค้าที่เราต้องการชั่งมาในลักษณะแบบนี้เลย กรณีผมต้องการ ชั่งไก่สดล้วงนี่นะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดสินค้าแบบนี้ ผมใช้ตัวสแกนเนอร์นะครับ สแกนบาร์โค้ดสินค้าตัวนี้ ตัวเครื่องปริ้นนะครับ จะไปหารายการให้เองอัตโนมัตินะครับ ก็คือบาร์โค้ดที่ผูกไว้คือ เอ ศูนย์ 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 หนึ่ง นี่ มันก็ไปหา แล้วก็บอกว่าให้เรานำสินค้าวางชั่งนะครับ เครื่องเครื่องปริ้นบอกว่าให้เราพร้อมชั่งแล้ว เราก็นำสินค้าขึ้นไปวาง โอเควางในลักษณะแบบนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องชั่งแบบคำนวณราคานะครับ ก็เมนูแรกจะคือ น้ำหนักของสินค้าที่เราวางนะครับ ตรงนี้เราสามารถกดใส่ราคาได้เลยนะครับ หรือว่าบันทึกราคาไว้ในที่มันแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมบันทึก พี หนึ่ง นี่นะครับ ตัว P อ่า พี สิบ พี ศูนย์ หนึ่ง นี่ครับ พี สิบเอ็ด ตัวนี้ ตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลผมก็กดได้เลยว่า พี หนึ่ง มันจะโชว์ราคาให้เราเห็นทันทีนะครับว่าราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ กรณีที่น้ำหนักราคาต่อกิโลกรัมคือกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ก็จะโชว์ราคาของราคาของสินค้ามาครับ คือ หนึ่งร้อย อ่า นี่อันนี้มันนิ่งแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทที่ต้องจ่ายนะครับ พอได้เรียบร้อยครับ เรากดปริ้นได้เลยครับ กดที่ M บวกนะครับ กดปริ้น เครื่องปริ้นจะทำการปริ้นสติกเกอร์ออกมานะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ชื่อสินค้าคือไก่สดล้วงนะครับ แล้วก็มีบาร์โค้ดของสินค้านะครับ ให้เรานำเข้าระบบได้ แล้วก็โชว์น้ำหนักสินค้ามาครับ ว่าน้ำหนักแค่นี้ ราคาต่อกิโลแค่นี้นะครับ แล้วก็ราคาสินค้าแค่นี้เลย โอเค กรณีต่อไปนะครับ ลูกค้าอยากจะขายสินค้าในสินค้าตัวเดิมนะครับ แต่อย่างเช่นเราขายราคา เจ็ดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนราคาสินค้านะครับ เราจะไม่ขาย เจ็ดสิบ บาทแล้ว โอเค ก็ให้เรามาดูที่หน้าตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องมันจะบอกว่าให้เรียกใช้ฟอร์มนะครับ เครื่องเวลาชั่งเสร็จนะครับ จะกลับมาหน้าแรกเสมอเพื่อให้เราค้นหาบาร์โค้ดของสินค้านะครับ ก็เราก็ยิงบาร์โค้ดสินค้าเดิมเราได้เลย ว่าเราต้องการชั่งตัวนี้ กดยิงนะครับ โอเค เครื่องจะบอกให้เราทำการพร้อมชั่งสินค้านะครับ กรณีนี้นะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ยกตัวสินค้าออกนะครับ ก็เครื่องมันก็จะโชว์น้ำหนักเหมือนเดิม ราคาเท่าเดิมนะครับ ราคาที่ต้องจ่าย ราคาของสินค้าเท่านี้นะครับ กรณีนี้เราอยากเปลี่ยนทันทีนะครับ ผมอยากจะขายในราคา สองร้อย บาทแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็พิมพ์ สองร้อย ได้เลย นี่ราคา หนึ่งกิโล ราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท เงินที่ต้องจ่ายคือ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กดปริ้นได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็โอเค ก็เห็นไหมครับ หน้าจอกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ อันนี้มันเหมาะกับกรณีที่ลูกค้ามีสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกค้าจะมานั่งกดเลือกทีละรายการค่อนข้างช้านะครับ อันนี้อยากจะพิมพ์อันไหนก็กดปริ้นได้เลยนะครับหยิบสินค้าวางออกมา น้ำหนักที่ตัวเครื่องโชว์เป็น ศูนย์ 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 แบบนี้นะครับ จะผมจะปริ้น อาจจะสแกนนะครับ ไก่โครงไก่ติดหัวนะครับ กดสแกน นี่ครับ ลิงก์ไปหาคำว่าพร้อมชั่ง วางสินค้าวางชั่ง โอเค พี สอง ผมใส่ราคาไว้นะครับ กด พี สอง หนึ่งร้อย บาทครับ กดปริ้นได้เลยครับ นี่ครับ เวลาที่มันได้สินค้ามาครับ อันนี้จะเป็นระบบของสติกเกอร์นะครับ รอบนี่ฉีกแบบนี้ แล้วก็จะมีกาวนะครับ อันนี้ก็เรานำไปแปะที่ตัวสินค้าเราได้เลยนะครับ สนใจการใช้งานเครื่องปริ้นนะครับ ในรูปแบบเชื่อมต่อเครื่องชั่ง หรือว่าใช้โหมดอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท ESS SYNTECH นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ขอบคุณครับ